อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะมะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ Hari ini kita nak ah, buat latihan tentang kata kerja. อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำแบบฝึกหัดเรื่องคำกริยานะคะ Latihan แบบฝึกหัดหน้า สิบสี่ นะคะคำชี้แจงเขาบอกว่า Isi tempat kosong dengan perkataan yang sesuai ก็คือเติมให้นักเรียนเติมคำกริยาให้เหมาะสมกับประโยคนะคะ โดยเลือกคำที่เขากำหนดมาให้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ โดยตัวเลือกมีดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง Bercakap Bercakap พูด ตัวเลือกที่สอง Berjalan Berjalan เดิน ตัวเลือกที่สาม Makan Makan กิน ตัวเลือกที่สี่ Tidur Tidur นอน ตัวเลือกที่ห้า Lukis Lukis วาด ตัวเลือกสุดท้ายนะคะ Gunting Gunting ตัด ข้อที่หนึ่ง Ayah sedang dot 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 sama anak di ruang tamu พ่อกำลังจุดจุดจุดร่วมกับลูกในห้องรับแขก ข้อที่สอง Adik saya dan ayah dot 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 ke masjid น้องของฉันและพ่อจุดจุดจุดไปมัสยิด ข้อที่สาม Saya dan adik sedang dot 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 di dapur ฉันและน้องกำลังจุดจุดจุดในห้องครัว ข้อที่สี่ Abang saya sedang dot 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 di bilik พี่ชายของฉันกำลังจุดจุดจุดในห้อง ข้อที่ห้า Kawan saya sedang dot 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 gambar เพื่อนของฉันกำลังจุดจุดจุดรูป ข้อที่หก Adik sedang dot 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 kertas น้องกำลังจุดจุดจุดกระดาษ